ผมจะมาเล่นไพ่แค่ สิบห้า ใบนะครับวันนี้ free choice นะครับ ให้ผู้ชมเลือกมาเลยเลยเลือกมาเลยสมมติผู้ชมเลือกเบอร์เบอร์นี้นะครับอ่าเบอร์นี้นะครับ เบอร์อะไรก็ไม่รู้อ่า A โพ A A ข้าวหลามตัด A of diamond โอเคเอาวางไว้ตรงนี้นะครับนะครับเอาวางไว้ตรงนี้อ่าเอาแบบนี้เอาวางไว้ตรงนี้นะ A โพนะครับ เราจะเอาตัวหนึ่งมาวางไว้ข้างบน แล้วตัวหนึ่งข้างล่าง ตัวหนึ่งบน ตัวหนึ่งล่าง up down up down up down บนล่าง บนล่าง เออ จากนั้นเสร็จถามผู้ชมว่าตั้งแต่ สิบ ถึง สิบห้า นะครับ อันนี้มันมี สิบห้า ใบ ชอบเบอร์อะไร อ่าเขาบอกว่าชอบเบอร์ สิบสอง นะครับ นับลงไป สิบสอง ใบ สิบหนึ่งอ่า แล้วแต่แล้วแต่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสอง นะครับ ที่เหลือวางทับลงไปเลย ตอนนี้เราจะมาทำโยนไพ่ทิ้งไปนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เอา ไม่เอา เอา นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เอา ไม่เอาอ๋อเราจะทำไปจนหมดเลยนะครับ ไม่เอา เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เออ เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา จำได้ไหมเมื่อกี้นี่อะไรนะ อะไรนะ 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 เอข้าวหลามตัด <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมเป็นไปได้ยังไง มันก็ไม่ยากนะครับ ก็มีเราก็จัดไพ่มาแค่สิบห้าใบนะครับ เราก็มาจะสับจะอะไรอะไรก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เออไม่ยาก เออ มันง่ายๆนะครับให้ผู้ชมเลือกมาใบหนึ่งอ่าผู้ชมเลือกใบนี้อ่าเบอร์นี้สี่โพแดงนะครับสี่โพแดง four of heart four of heart เอาอ่ะนะครับ four of heart แล้วก็เอาเอาไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้เราเอามาไว้บนใบหนึ่งไว้ล่างใบหนึ่งไว้บนไว้ล่างไปอย่างนี้นะครับจนหมดนะครับ ไว้ล่างไว้บนอย่าผิดนะครับ ไว้ล่างบนล่างบนล่างบนล่างอ่าจากนั้นถามผู้ชมว่าตั้งแต่สิบถึงสิบห้าชอบเบอร์อะไรเออเพราะอันนี้ไพ่มันไม่มีแค่สิบห้านะครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่าเกินสิบห้าเอ้าเขาบอกว่าสิบสามอ่านะครับเราก็ลงไปตามธรรมดาทำตามแบบนี้เลยนะครับ ลงไปสิบใบหนึ่งสองสามแล้วนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไม่ต้องมันเหลือทับลงไปเลยอ่ะจากนั้นเสร็จเราก็นับออกไปนะครับเอ่อออกออกไปอย่างนี้ไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาอย่างนี้นะครับเออเอาไปสองเอาสองเดี๋ยวจะหมดหมดนะครับทำอีกทำอีกเอาไม่เอาก่อนนะครับไม่เอาไม่เอาเออโทรไปที่ไม่เอาก่อนนะครับเอออย่างนี้มันมีสามใบเนี่ยไม่เอาเอาไม่เอาเออเมื่อกี้สีอะไรนะสีอะไรสีอะไรสีโพแดงนี่นะง่ายไหมมันเป็นของมันเองมันเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่คือมายากลมันเป็นไปได้นะครับจำสูตรได้ได้จำสูตรได้ได้เล่นได้เลยง่ายง่ายง่ายๆแต่จำสูตรให้ได้โอเค